โดนเลย เอาละครับก็สวัสดีครับผมสวัสดี ทุกท่านนะครับวันนี้ เรากลับมาแก้มือที่อ่างเก็บน้ำสหกรณ์แปลงห้านะ มาอยู่ตรงป้าย ก็ไม่ได้ มาเช้าอะไรนะครับผมออกบ้านมาประมาณ ตีห้า ก็ว่างตรงไหนก็ลงตรงนั้นครับจริงๆอยากไปนั่งข้างๆนู่นนะ แต่ว่าทางมัน มันไปขี้โคลนเยอะขี้เกียจเอารถไปปั่นนะ ก็ลงตรงนี้ วันนั้นเห็นพี่เขาลงตรงนี้นะเขาก็ได้อยู่นะครับ เล่นระยะ สี่จุดห้า เล่นเป็นบาลานซ์นะครับวันนี้ ก็ เหมือนเดิม ใช้เหยื่อ BANGVELA นะครับ เล่นเป็นทุ่น body ห้าจุดห้า นะครับยาว สิบสอง เซนเป็นหางตันกระเบน หนึ่งจุดสอง ศูนย์จุดแปด นะ ไปไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวเราผสมอาหาร อ่อยเหยื่อกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานแค่ไหนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วกัน คนเยอะเหมือนเดิมนะครับดูดิ เต็มแนวสันอาดีที่เรายังมีที่ว่างลงครับ แม่ ไป วันนี้มีเย็บหมดมาด้วย ใส่นักดิ้นนัก ใส่นักดิ้นนัก
เตรียมกล้องเลย เตรียมกล้องดีๆเลย
ใส่นักดิ้นนักอ่ะ โดน ปลานิล ปลานิลปลานิลมาแล้วปลานิล ใหญ่ใหญ่ใส่หนักกินหนัก มาแล้วนะทุกคน
มันก็ตีออกขวา
ใส่ดีใส่ดี เริ่มมีอาการแล้วครับ
แล้วบัลลังก์บัลลังก์บัลลังก์สีดำก็มี โอ้ บัลลังก์ที่มันเอาขึ้นยิงอยู่แล้วแล้วมาเอาคืนไปน่ะ หายโจรแล้วกัน
จริงจริง
ถามว่าที่อย่างห้องอยากให้ถามมัน
อืม มันกินยกนะทุกคน มันกินยกนะ ตอมตอมยกตอมตอมยก ลีลาดีชิบหาย
ที่ก็เอามาไว้ที่ทิ้งเหรอกะ เอาไว้ที่มันมันแค่แค่มันรำคาญมันหันแค่ขายมันอยู่ขายโจร แล้วเราที่สั่งไม่ได้มันเลย
ลีลาดี มาละสองเต็ม อืม กินคนติดกล้องนะ มานี่ นิ่งน้อย ก็หลุดจับก็หลุด <laughs> หลุดตกไปเลย โดน ตอกสวยมากตัวนี้ ตอกสวยตอกสวย เอา
แผ่นก็บ่เป็นไรเลย
อืมสวยๆ อืม บอกเลยตอกสวยมาก แรงดี ตัวนี้แรงดี สวยสวยตัวนี้ ไซส์แจ่มเลย ไซส์แจ่มเลย ไป ไซส์แจ่มๆเริ่มมา
เอามา แล้วผมเลยเอามามาวันที่สองมาเหมือนกัน แบบไปไหนหรอก แล้วมันมันเข้าเป็นวันเลย แต่ว่าแต่ว่ามันเข้า ได้กินเลย ข้างนี่ครับ
โอ้ วักสมาลูกอ่ะ
เข้าสมุดเย้าเย้าเลย
โอ้ <coughs> สายๆมาเงียบนะทุกคน เกียร์ติมแก้ร้อน เดี๋ยวก็รอดูไปเรื่อยๆครับ <coughs> มันก็มีอาการนะครับเป็นปลาเล็ก ยุกยุกยิก เนี่ยพี่เขาก็ได้เรื่อยๆนะ แล้วนั่งลุ้นไปเรื่อย เหมาะ หืม โดน อื้อหือปลานิล
จะหาตัวได้
กว่าจะหาตัวเจอ ตักอ่ะ มา นี่ครับไอ้กูมันเลย ติ้วมันมาเลย นี่ เป็นไง หืมกว่าจะหาตัวเจอนะครับ ย้อนครับกินย้อน โอ้โหสวยงาม ใส่หมกอีหมกงามเนาะ โอ้ย ต้องใส่หมกอีหมกงาม ยกมา ใส่สวยเลยตัวนี้ ยิบยิบยิบ จะยอมปลานิลอ่างนี้ กินยุกยุกยิกยิกจริงๆครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคน มืดมาแล้ว ก่อนจะจากไป ไม่ เราไม่กลัวฝนนะครับ นี่ เรามีถุงคลุม หายห่วง อืม ล่ะ โอ้ โอ้ยกว่าจะมาแต่ละตัว มา ซิกแซกมา ใช่มันซิกแซกมา ก่อนมันจะมาแต่ละตัวนะทุกคน โคตรนาน กว่ามันจะลิ้นแต่ละที
ปะลงปะลงติดเลยล่ะ
โอ้โหมะ <laughs> อย่างวะ เฮ้ยกุมกระหลุดบ่ะ ปลาอะไรโอ้ยปลานิล โอ้ยสวยงามอยู่ มาหล่อมาหล่อมา วิ่ กว่าจะโดนมัน โอ้หลุดพอดี แน่บุญบรรลุดก่อน อืม เนี่ยทุกคนโอ้ตัวนี้ใสสวย โอ้ โอ้ นี่ครับ ไม่ นี่ มันทึ่ง โอ้ยเชี่ยหลุด วักแม่ง <laughs> อาการมันไม่ได้ขาดอยู่แล้วนะยุกยิกยิกสับแม่งเลย โดนแต่ไม่ได้ตัว โดนครับ นี่กินสวย กินสวยๆ ตกจึกจึกเลยสวยงาม เลยทีเดียวเฉียวโอ้ย เดี๋ยว เนี่ย เต็มปาก ถ้าเต็มปากไงก็ไม่หลุด ใส่ประมาณนี้ เป็นปลานิลล้วนๆเลยครับวันนี้ ยี่สกไม่เจอเลย หืม โดน ใส่น้อยดินน้อยใส่นักดินนักเนี่ย โอ้โห อ้อมโอ้โอ้ไปไหนไปไหนไปไหนมาเฮ้ย มาเฮ้ยมาเฮ้ย ใส่น้อยดินน้อยใส่นักดินนัก ใส่สวยเลยครับทุกคน นี่ ปักบนครับปักบน อ้าว นี่ไม่มีใส่นี่ครับ โอ้ป่าผอมแข็งยิ่งหัวเล่น
หัวมันเล่นอ่ะ
น่าเฮ้ย เออ มันให้ป่าเท่าเนาะ
พันของมันเหรอ
เขาว่า
พันของมัน
เมิน <laughs> เสียฝนอูนะอูไปเส้นเลยตายห่านะ เอาละอยู่ไม่ได้แล้วทุกคน นู่นนู่นเห็นไหม เป็นเส้นเลยนะครับ ผมขี้เกียจไปตากของ เก็บหัวปิกบ้านดีกว่า ไวแล้วอยู่ปัดได้ละ แบบนี้อันตราย อยู่ได้แล้วอยู่มาทุกคน ครับผม ผมจะพูด ตรงนี้เป็นคืนที่สุด เดี๋ยวมาต้องเห็นนะ ลมเริ่มแรงแล้วเราดูงั้นรวมใหญ่ใหญ่มีสิบตัว โอ้โห ลมแรงนะทุกคนดูสิ โอ้โห โอ้โห ก็ทยอยเก็บของแล้วครับ เดี๋ยวเราดูผลงานรวมกันดีกว่า เดี๋ยวผมเก็บรวบรวมรีบเก็บ รีบกลับ <laughs> ไป เดี๋ยวเราดูผลงานรวมวันนี้กันนะครับ ปลานิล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 ไซส์ก็ สวยอยู่นะ เฮ้ย มัน กี่ตัวเนี่ย สิบตัวได้มั้ง ไปก็ทริปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนก็เดี๋ยวทริปหน้าเราคงคงต้องหาลงไปทางใต้แล้วล่ะ มานี่สองรอบละไม่ลุ่ง เดี๋ยวมุ่งลงใต้เดี๋ยวดูก่อนว่าไปที่ไหนครับดูสภาพฝนฟ้าอากาศด้วยแต่มีแม่ปุยนะผมยังอยากไปอยู่แม่ปุยนะครับ เดี๋ยวเล็งไว้ไปตากดีกว่า ป่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเก็บ อุปกรณ์เคลียร์รีบเคลียร์อุปกรณ์นี่ยังเหลืออีกเยอะเลย เจอกันทริปหน้าครับผมก็ สำหรับใครที่สนใจจะมาก็ยังมีเวลานะครับปลานิล กินอยู่ แต่มันที่ผมดูตอนช่วงเช้านะช่วงเช้าลงมีอาการลงมีอาการตอนช่วงกลางวันมันจะหาย มันจะหายหน่อย ก็ลองดูครับเห็นพี่เขาใช้เขาว่าใช้ไส้เดือนนะก็เข้าดี แต่นี่ผมติดแยบมดมาด้วยก็ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ผมว่า ลองดูครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ